ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เชิญรางวัลด้วยครับ
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
แรงครับ มอบให้กับแฟนคลับของตัวเองได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึงดีกว่า
ครับ ไม่รู้ว่า
ครับเชิญด้านหน้านิดนึง
ไม่รู้
เรากำลังหาที่เปิดอยู่คุณ
ไม่รู้ว่า แฟนคลับหรือว่าศิลปินเป็นก่อนนะครับ
เรา
สังเกตเห็นอะไรไหมครับ
เออ เอออะไร เออ โอ้โห ขอเชิญมอบรางวัลเลยนะทั้งสามท่าน
เนี่ยจะไปอยู่ทีมเดียวกันได้เลยนะตุ๊กตาอยู่ครับผม
ไม่ คุณจะสังเกตดู
อันนี้ด้วย
ลักษณะของแฟนคลับเป็นยังไงศิลปิน
สดใส
ฮะ
สดใส
ไม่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  มันบอกได้ไงว่าเฮ้ยคนนี้แฟนคลับใคร
ไม่ใช่ครับ
เราเรียบร้อยเราเรียบร้อย
ปกติเนี่ย
เรียบร้อย
ปกติเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยจะเป็นคนธรรมะธรรมโมมาก
เออพี่รู้
อยู่บ้านเนี่ยแทบจะเดินจงกรมไม่พูดไม่จากับใครนะฮะ
เข้าใจไง
ครับผมนี่คือเขาแต่งแบบนี้นี่คือเราสร้างสีสันให้กับคนดู
อ่า
คนที่เขามาดูเขามีความสุขใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าโอ้โห อันนี้อยู่บ้านเรียบร้อย
ที่พี่เขาดูบ้าๆบอๆนี่คือเป็นลุคที่เรียบร้อยมาก
ใช่ครับเออ
นะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นน่ารัก
เอาละครับขอเรียนเชิญพี่ทั้งสามคนไปรับยาทางฝั่งนี้กันก่อนได้เลย
เชิญครับนางเอกครับเชิญนางเอกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนด้วย
โอ้โห แต่ว่าศิลปินทั้งสามท่านนี่
อ่ะ
ยังไม่ไปไหน
ใช่เนื่องจากความสนุกสนานในวันนี้แล้วเรามาทำบุญด้วยกันด้วย
ถูกครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้นะฮะเรายังต้องการ ปัจจัยเยอะพอสมควรนะฮะที่จะร่วมสมทบทุนสร้างหอประชุมที่เป็นที่ระลึกให้กับผู้กองแคนที่โรงเรียนไพรบึง
ถูกต้อง
เดี๋ยวให้พี่นัทนะฮะพูดอะไรกับ
เมื่อกี้ผมทำไปแล้วด้วยนะ
เออ
คือเรามีรอบหนึ่งก่อนแล้วใช่ป่ะครับ
พี่มาพาไปแล้ว ใช่
ให้ถือเลยดีกว่า
ช่วยกัน มีช่วยกันทำบุญได้อีกนะครับก็ ฮะช่วยทำอ่าเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน
อ่า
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 ขอเสียงปรบมือด้วย
ดูสิดูสิดูสิ อ่า
เป๋าตังอยู่ในกระเป๋าอ่ะเฮ้ย
ดูสิดูสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแล้วไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยทีเดียว สิบ
อ่า
เอ๊ะ พี่ครับ
โอ้โหเราไม่รู้ทำมาเอาพวงมาลัยให้มาเยอะๆทำไมวันหลังค่อยเหลือสิบสิ
เออ
โอ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้คุณนัทหย่อนอยู่เลยห้าร้อย
ครับ
ว่าทำบุญมันไม่ใช่มากหรือน้อยมันไม่สำคัญครับแค่อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ โอ้โห
อ่า
เออ
ให้โฆษณาต่อ
เผอิญมันมีเผอิญในกระเป๋ามันมีแบงค์ยี่สิบแล้วข้ามไปแบงค์ห้าร้อยเลยแล้วควักได้ยี่สิบออกมาเกรงใจ
โฆษณาเลยฮะ
พี่ต้นหนึ่งห้าบาท
ครับก็ช่วยกันทำทำบุญนะครับวันนี้
เอาสิบเหรอ
โหยังยังได้อีกนะเนี่ยยังยังไม่เยอะเลยในนี้นะครับก็
ยังไม่เยอะครับ มีสองกล่องเลยอะ
ยังไม่น่าจะสร้างห้องประชุมได้ครับ ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับวันนี้ครับผม
ได้ครับ
แล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆที่แต่ละคนทำจะย้อนกลับไปสร้างสิ่งดีให้ในชีวิตทุกคนนะครับ
สาธุ
อันนี้
ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่จบนักธรรมเอกแล้ว
นะครับ
จะพูดได้อย่างนี
นะค้รับ ถ้าไม่สะดวกข้างล่างมีสตาฟนี่ไป รับถึงที่เลย
อ่านะฮะเอาละฮะในช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีเพลงพิเศษของทั้งสามคนมาฝากกันด้วย
ครับผม
นะครับยกเวทีนี้ให้กับทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนด้วย